สวัสดีซินเจียอยู่อีสิงนี้หัวชาย
ดี ซินเจียยุยซินนี่หัวชาย ค่ะต้อนรับเทศกาล
ตรุษจีน
ตรุษจีนใช่แล้วนะคะพบกับเราสองคนในรายการบ้านโหราศาสตร์ภูมิพยากรณ์ค่ะเป็นประจำทุกวันศุกร์นะคะจะเจอกับท่านอาจารย์เก่งกาจจงใจพระพร้อมด้วยพรบุภาแก้วสาครค่ะอาจารย์
ตรุษจีน ครับ
เดี๋ยววันนี้นะคะต้อนรับตรุษจีนก็จะให้คุณผู้ชมทางบ้านเปิดสายแบบว่าอาจารย์เปิดรับสายดูดวงเนาะโทรกันมาทั้ง3ช่วงเวลาเลยกัน
เปิดวันนี้ตลอดเลย
ใช่เพราะวันนี้เสีย
เป็นของขวัญวันตรุษจีน
แหก ใช่เดี๋ยวช่วงหน้า
เอาอย่างนั้นเลยนะ
โทรศัพท์มาก็ได้นะคะ 029349561ถึง2ใช่ไหมใช่
โทรก่อน
<laughs> ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
ใช่
ค่ะขณะนี้คุณผู้ชมกำลังรับชมรายการบ้านโหราศาสตร์ภูมิพยากรณ์กันอยู่นะคะตอนนี้ก็เปิดสายกันเลยทีเดียว 029349561 ถึง 2 นะคะคุณผู้ชมท่านใดอยากตรวจดวงชะตากับท่านอาจารย์เก่งกาจจงใจพระก็สามารถโทรมาได้สดๆเลยโดยไม่เสียตังค์เลยนะคะอาจารย์ว่าไม่เสียตังค์เสีย3 บาทเนาะถ้าเบอร์บ้าน
มาแล้วสายมาแล้วนึกว่าจะไม่อยู่บ้าน
สายมาแล้วนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยังไม่มาเลยอาจารย์ใ
ยังไม่เข้ายังไม่เข้าไม่เป็นไร
จไปหาคุณผู้ชมแล้วเหรออาจารย์
ครับไม่มีปัญหาเลยครับนะ
อาจารย์ดวงตรุษจีนเนี่ยเขาบอกมันมีปีชงใช่ไหมอาจารย์
ฮะ ก็มาแล้วมาแล้ว
จะพูดปีชงจริงเลยนะมีโทรมาทุกทีเลย
ไม่ต้องชงแล้วมันชงแล้วมันชงแล้ว
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อนกค่ะ
คุณนกเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะเกิดวันที่เท่าไหร่คะ
14ค่ะ
14 เดือนค่ะ
เดือน8ค่ะ
สิงหาเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะพ.ศ.
30ค่ะ
2520
2530ค่ะ
30เนาะอ่ะ2530
25 30 36
30
30ค่ะ
โอเคโอเค
30เวลาเกิด
8:40นี่แหละค่ะ
8:40ค่ะเกิดที่จังหวัดไหนคะ
ค่ะจังหวัดลำปางค่ะ
ลำปางนะสาวลำปาง
นี่คุณนกพูดให้ดังๆหน่อยนะครับนะฮะเสียงหวานเบาไปนิดนึง
ค่ะ โอเค
นะฮะ เอาเปรี้ยวๆหน่อย อาชีพอะไรฮะคุณนก
อ๋อเอกชนค่ะพนักงานค่ะพนักงานออฟฟิศค่ะ
พนักงานออฟฟิศ
มางานออฟฟิศนะฮะ อยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ลำปางค่ะ
อ๋อตอนนี้โทรจากลำปางเหรอ
ค่ะ
อ๋อโอเค ไม่ได้อยู่ตรุษจีนนะ
ไม่ค่ะไม่
จะถามเรื่องอะไรบ้าง
ถามเรื่องความรักค่ะกับการงานค่ะ
ความรัก ความรักตอนนี้อายุ26ย่าง27นี่ยังไม่มีความรักเลยแล้วมีมาบ้างแล้ว
ก็มีค่ะ
มีมาแล้วแต่ยังไม่สมหวังหรือว่ายังไง
ยังไม่สมหวังค่ะ
ยังไม่สมหวังเดี๋ยวถามจริงๆชื่อเต็มชื่อจริงชื่ออะไร ชื่อจริงๆอ่ะ
วางสายไปแล้ว ไม่กล้าบอกชื่อเดี๋ยวเพื่อนรู้
อ๋อ โกอย่างนั้นเลยฮะ
ใช่
ได้ไม่เป็นไรนะเป็นไรนะฮะ
ค่ะอ่ะเดี๋ยวรับสายต่อไปไหมมีไหม
ความรัก ดาวศุกร์แกเสียนะ
ดาวทำไมดาวศุกร์เสียแล้วเป็นไงคะ
ดาวศุกร์เสียเป็นวินาศรักแต่ดาวศุกร์แกเด่นนะเป็นราชาโชคนะความรักก็ดีแต่ว่ามักจะ ผิดหวังอยู่เรื่อยนะฮะคุณนกนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ดาวอาทิตย์ตนุรักก็ไปอยู่ในภพ วินาศเหมือนกันนะครับนะฮะ
ค่ะ
ต้องแต่งช้าหน่อย
แต่งช้าแล้วเป็นไง
แต่งช้าจะสมหวังหน่อยหมายถึงว่า ในช่วงนี้ต้องให้เลย30ไป
รับสายต่อไปดีกว่านะคะอาจารย์
โอเคมาแล้วเหรอเอาว่าไป
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะ ทั้งคู่เลย
ว่ามาชื่ออะไรชื่ออะไร
อ๋อป้าดา
อ๋อปดาเหรอ
คิดถึงอาจารย์จังเลยโทรไม่ติดดูตลอด
เหรอแหมรู้สึกเสียงหวานขึ้นนะสาวขึ้นเยอะแล้วเนี่ย
อ้าวก็อาจารย์เปลี่ยนชื่อให้แล้วก็ต้องดีสิปีใหม่เนี้ย
รู้สึกมันสดใสกว่าเก่าอะนะ
จ้ะไปเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้ก็จะฝากดูดวงให้ลูกสาวหน่อยว่า ปีใหม่นี้จะมีโอกาสได้บ้านไหม
ใครป้าดาและลูกสาว
ไปลูกสาวก็จะยกบ้าน
เขาจะยกบ้านให้เหรอ
ดวงก็จะ เขาจะยกให้แม่อยู่
ตอนนี้ยังเป็นชื่อของลูกอยู่เหรอ
ลูกสาวเขาจะยกให้ประดาอยู่บ้านเขาจะยกบ้านใหม่ให้
อ๋อ แล้วตอนนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอ
ตอนนี้ลูกสาวไปอยู่ที่หอพักในเมือง
อ๋ อลูกอยู่หอพักแล้วจะยกบ้านหอพักให้เหรอ
ไม่ใช่เขาจะปลูกบ้านให้แม่ใหม่
อ๋อปลูกที่ไหนอ่ะ
ปลูกที่บ้านหนูนี่แหละบึงราชนก
อ๋อ
ดูดวงให้นิดนึงว่าจะพอที่จะยกได้ไหม
ถามดูดวงป้าดาหรือดวงลูกสาว
ดวงลูกสาวเพราะเขาเป็นคนปลูกให้ประดา
อ้าววันก็ เอาชื่ออะไร
เอาอาจารย์เปลี่ยนให้แล้วชื่อปุณณดาทองเมืองหน้า
ปุณรดาตอนนี้ไม่ใช่ถามมันเกิดเท่าไหร่
อ๋อเกิดวันที่9เกิดวันที่ 9พฤศจิกายน
เดือน พ.ศ.
2522วันศุกร์ เวลา 10:09 น.
เกิดที่ไหนอ่ะ
เกิดที่พิษณุโลก
เอา
ที่โรงพยาบาล
เดี๋ยวจะผูกให้นะเป็นลูกคนที่เท่าไหร่เนี่ย
มีคนเดียวคนที่สองก็
อ๋อเป็นคนโตและคนสุดท้อง
ใช่
<laughs> แล้วยังไม่แต่งงาน
ยังไม่ได้แต่งเลยอาจารย์จะมีเนื้อคู่กับเขาไหมเล่าน่ะ
แม่อย่าไปหวงจัดสิแม่ต้องเกรงนั่นหน่อย
ไม่ค่อยได้ห่วงหรอกแต่เขาทำงานไม่มีเวลามั้งอาจารย์
ทำไมอ่ะ
ดูที่ว่าดวงเนื้อคู่เขาจะมีด้วยไหม
เราห่วงเขาหรือเปล่าหรือว่าหวง
อ๋อก็ห่วงมั่งนั่นแหละ
ลูกคนเดียวนะ
ก็ลูกคนเดียวอาจารย์
ฮะ
ก็ลูกคนเดียวอะถ้ามีลูกชายใหม่เขาก็ต้องเข้ากับแม่ได้ก็กลัวเข้าไม่ได้อะเต้
เอาเลยงั้นก็แม่หาแล้วกัน
หา
<laughs>
ให้ก็กลัวไม่ดีก็ให้อาจารย์ผูกดวงให้นิดนึงว่าเขาจะมีคู่ไหม
คู่มีไหมคู่มีแต่มีช้า
แล้วก็ จ้ะแล้วก็มีโอกาสยกบ้านให้คุณแม่
ปัตตานีมันลงมรณะอาทิตย์เป็นนิดเนี่ยคู่ค่อนข้างจะหายากเอางี้ดีกว่า
โอ้ไม่เป็นไรไม่ซีเรียส
ไม่ซีเรียสก็ต้องไม่ห่วงนะ
<laughs> ถามดูแค่นั้นแหละไอ้เรื่องคู่แต่ว่าอยากรู้ว่าบ้านเนี่ยเขาจะปลูกให้แม่เนี่ยสำเร็จไหมดูเขาอะ
บอกให้แม่ตนุรุภาสัชชะตนุรุภาสัชชะพันธุสำเร็จสำเร็จ
สำเร็จนะคะ ในอาจารย์ค่ะ ในแบบนะหันหน้าไปทางทิศเหนือ
ทิศเหนือ
นะคะ ค่ะแล้วก็กระไดหันไปทางทิศใต้จะโอเคไหมคะ
ทิศ ไม่ดี
ฮะ
บันไดต้องหันตะวันออก
วายตะวันออกนะมันที่หนูมันไม่มี
ไม่ล
ที่หนูมันเป็นยาวๆ
งทิศใต้มันจะไปอยู่ใต้คนอื่นเขาอยู่เรื่อย มันมีลงทิศเหนือกับทิศตะวันออก ใต้กับตกนี่เขาไม่นิยมบันไดลงไป
อ๋อไม่ใช่บันไดลงบันไดลงอ่ะของหนูลงทิศเหนือ
อ้าว
แต่เวลาหนูเข้าไปในบ้านน่ะจะขึ้นไปทางทิศใต้
โอ้ยขาขึ้นไม่เกี่ยวมันลงที่ขาลง
อ๋อขาลงน่ะทางทิศเหนืออาจารย์ขาทางทิศเหนือ
ได้ไม่มีปัญหา
อ๋อไม่มีปัญหาเนาะ ดวงเขาก็พอไหวนะอาจารย์เนาะ
ดวงเขาก็โอเคอะนะ
ปีนี้อ่ะคงส่งไหวเนาะเงินเนี่ย
ได้อยู่แล้ว
เหรอคะ
เขาเกิดวันศุกร์เนี่ยอายุ 34 ปี
ค่ะ
2 เดือน 22 วันนะวันนี้นะ
ค่ะค่ะ
ก็โอเคดวงก็อยู่ในเกณฑ์ดี
ค่ะ
คู่อย่าเพิ่งไปรีบมีมันช้าๆหน่อย
โอ้ยได้เลยได้เลยไม่มีปัญหาแต่ว่าไอ้เรื่องบ้าน
คือ คนที่เขาจะได้เนี่ยไม่ต้องรักหรอกเขาดูแล้วพอใจเป็นคู่ชีวิตได้ก็โอเคเลย
ค่ะ ถ้าสมพงษ์
แม่หาให้ก็ได้ไม่มีปัญหา
โอ้ยแม่ไม่รู้จักใครอะกลัวกลัวอาจารย์ค่ะเคยมีทางบ้านเขาหาให้ลูกสาวก็อยู่ด้วยกันไม่รอด
เอาทำไมอ่ะ
ไม่รู้อะตอนหลังเขาก็เลิกกันอะก็เลยไม่กล้าเสี่ยง
คือถ้าเราหาเราก็ต้องดูสิว่านิสัยเป็นยังไง เรามีประสบการณ์ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะกว่า
เอ้ย
อ้าวแล้วตอนที่คุณหาสามีพ่อลูกอ่ะคุณหายังไงอ่ะ
เอ้าหนูก็มาเจอกันเองนี่แหละ
เจออย่างนี้แล้วคุณไปยอมเขายังไงอ่ะ
ฮะ
คุณไปยอมเขายังไง
อ๋อก็พ่อแม่ก็ตกลงให้ว่าก็พอมองดูว่าคนนี้ก็พอใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
ไม่เราชอบกันมาก่อนหรือว่าพ่อแม่หาให้
ไม่อะเขาแนะนำมาแต่ไม่ใช่พ่อแม่คนอื่นเพื่อน
อ๋อคุณแนะนำมา
จ้ะจ้ะ
แล้วเราก็ให้พ่อแม่ดูว่าดีไหม
อ่าใช่
ก็เหมือนกันนั่นแหละก็ใครแนะนำมาคุณก็ดูสิว่าดีไหมคุณเป็นพ่อเป็นแม่ดิ
นะ
อ้าว แล้วดูไม่เป็น
สมัยนี้หนูกลัวกลัว
กลัวอะไรอ่ะกลัวตุ๊ดกลัวก็เรียกว่ากลัวแต๋ว
ไม่ใช่กลัวแบบ เราไม่ค่อยรู้จักหัวนอนไปตีนก็จะไปเป็นรองเขาอะไร
ทำไมรู้จักแล้วก็อย่าไปให้ที่ก็เอาที่คนรู้จักสิ
อย่างนั้นเนาะอาจารย์เนาะ
อย่างน้อยก็ยังได้รู้หัวนอนปลายเท้ามาจากไหน
ค่ะค่ะได้ได้ได้
เอาคนรู้จักก่อนใช่ไหม
แล้ว ค่ะ
ให้รู้ว่าเทือกเถาเราก็ลูกเต้าเราใคร
ค่ะ ค่ะ
มีอาชีพอะไรไม่ต้องดูประวัติพ่อแม่เท่านั้นแหละ
ค่ะค่ะได้ได้
ก่อนจะแต่งก็จะแล้วก็ให้ไปตรวจดูก่อนมีเอดส์มีอะไรหรือเปล่า
อาจารย์ขาหนูจะ เออ <laughs> ได้ได้อาจารย์ขาหนูจะอวยพรให้อาจารย์มั่งอะนานแล้วไม่ได้อวยพรให้อาจารย์เลยปีใหม่ตรุษจีนแล้ววันนี้นะ
เอา
ป้าดาอยากจะให้อาจารย์แล้วก็น้องบูผาเนี่ยนะคะมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็การงานก้าวหน้าร่ำรวยร่ำรวยนะคะเพราะป้าดาก็ไม่มีอะไรที่
ครับ โอ้ยขอบคุณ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 
จะ
ขอบคุณค่ะ
ป้าดาก็ไม่มีอะไรที่จะให้อาจารย์นะคะก็รักอาจารย์เหมือนญาติอะไรอย่างนี้ก็เลยอวยพรให้นะคะอาจารย์ขา
โอเค ครับขอบคุณครับเช่นเดียวกันนะจ๊ะป้าดานะ
ค่ะค่ะสวัสดีนะคะอาจารย์
ขอให้ได้ลูกเขยดีๆนะเร็วๆนะ
ค่ะ สาธุให้เป็นอย่างนั้นนะคะอาจารย์ขา
จ้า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 
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอ่ะรับสายต่อไปดีกว่าจ้ะ
ครับสวัสดีครับ
มา
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์คุยเลย
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแหม่มค่ะ
แหม่มนะ
จ้ะ
แหม่มเกิดวันที่เท่าไหร่
28 ตุลา 02 วันพุธค่ะ
28 ตุลา 2502
วันพุธค่ะ
เวลา
เวลาตอนเช้า8 โมงเช้า
ฮะ
8 โมงเช้า
8 โมงเช้า
8 โมง เกิดที่ไหนอะ
ปีกุลกรุงเทพ
กทมนะ
ค่ะ
ตอนนี้คุณแหม่มทำอาชีพอะไร
ตอนนี้ก็ทำงานออฟฟิศแล้วค่ะ อยากให้อาจารย์ดูว่า ปีนี้ตั้งแต่ปีใหม่ของจีนไปจะเป็นยังไงคะดวงเรื่องการเงินความรักการงานพวกนี้ละค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ว่าจะเป็นไงเราจะได้ทำตัวถูก
แต่ ไม่ แต่งงานหรือยังอ่ะ
ยังค่ะ เป็นนางสาวค่ะ
ยังไม่แต่ง
คงต้องเป็นสาวแก่แล้วล่ะอาจารย์
โอ้โห สาวแก่ก็ดีนะรวยดีอยู่คานทอง
<laughs>
<laughs> คานทองไม่ใช่คนธรรมดาอยู่ได้ต้องคนมีเงินนะ
ค่ะ
<laughs> ทองทั้งคานเลยนะ แล้วก็ ถามเรื่องความรักหรือการงาน
การงานก่อน
ก็ใช่ก็รวมๆกันนะคะอาจารย์ อยากจะรู้ว่าเป็นยังไง
อ๋อ การงานลัคนาอยู่ราศีพิจิก การงานก็ยังดีอยู่นะ ช่วงกลางปีไปแล้วนะ
ค่ะ
ก็โอเคจะมีลาภฟลุกๆนะ
มีเหรอคะ
ใช่แต่ช่วงนี้ยังไม่มีนะ
ลาภมายังไงคะอาจารย์
ต้องรอให้ราหูยกก่อน
ลาภมายังไงคะอาจารย์
มันจะได้มาจากตนุหรือพระจากเพศตรงข้ามอ่ะ หรือคนที่จะสนับสนุนเราอะนะ
เหรอคะ เป็นเพศตรงข้าม
เพศตรงข้ามเพศตรงข้าม
อ๋อ คือกลาง
ผู้ชายอ่ะหมายถึงว่าเราผู้หญิงกับผู้ชายให้เราอะนะอาจจะเป็นผู้ใหญ่
กลางปีเหรอคะ
อะ
กลางปีเหรอคะ
การงานก็ยังดีอยู่เพราะดาวศุกร์มันยังให้นั่นอยู่ใช้ได้
ไอ้ กลางปีเหรอคะ ที่ว่าโชคฟุกๆเนี่ย
ใช่ใช่ต้อง ก็เริ่มไปลงที่กรกฎานะ
เหรอคะ เยอะมากไหมคะ จะได้เตรียมรับไว้เลี้ยงอาจารย์ด้วย
โอ้โห เอาอย่างนั้นเลย
เอาอย่างนั้นเลยค่ะ
เอาได้ก็ค่อนข้างจะก้อนใหญ่นะก้อนใหญ่ เพราะพฤหัสมันจะลงมาด้วยมันจะกระดุมพระเนี่ยก้อนใหญ่นะเพราะดาวเสาร์อยู่ในก้อนใหญ่
มันจะได้จากไหนคะอาจารย์เราก็
ก็ยังมองไม่รู้ว่าคุณต้องมองเองว่าคุณมีทำอะไรไว้บ้าง
เหรอคะ
อาจจะเป็น
ก็มี
ไปแนะนำหรือใครมีค่าหรือน้อยนะอะไรสักอย่างมันจะมา มันยังคาดการไม่ได้เพียงแต่ให้รู้ว่าดาวมันลงมามันจะมีลาภ
อ๋อ แต่ว่าเขามีล่ามแน่นอนใช่ไหมคะ
มันแน่ไม่แน่มันต้องดูตอนนั้นตัวแปรอีกหลายๆอย่างใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวไปกินเชื่อไว้ก่อนแล้วมาลาภไปมาเป็นหนี้
อ๋อ แต่ดูแล้วเหมือนกับว่าจะมีก้อนใหญ่ใช่ไหมคะ
<laughs> ครับเพราะว่าดวงคุณมันพิเศษนะมันเป็นเรียกพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวอะ
อ๋อเหรอคะ
ตั้งแต่ราศี กรกฎสิงห์
ค่ะ
กันตุล พิจิกธนูเนี่ยมันมีทั้งหมดเลยดาว1 2 3 4 5 6 6ราศีมีดาวต่อเนื่องเพียงแต่ว่าดาวเสาร์อยู่หน้าดูหน้ารักมันเหนื่อยหน่อย
อ๋อ
เหนื่อยแต่สำเร็จอะนะเหนื่อยแต่สำเร็จนะ
เหรอคะ
คือจะต้องชนปัญหาอุปสรรคอย่าไปถอยมัน
เหรอคะ
ยิ่งชนยิ่งดี
แล้วดวงเรามีคนอุปถัมภ์ไหมคะอาจารย์
ดวงอุปถัมภ์มีมันก็มีนะพฤหัสกุมลักษ์มี
เหรอคะแล้วพึ่งได้ไหมคะอาจารย์มีแล้วพึ่งได้ไหมคะ
มันได้นะ เพียงแต่คุณอยากจะพึ่งหรือเปล่าล่ะ
จะพึ่งสิคะ
เท่านั้นแหละได้
เหรอคะ อย่างเนี้ยเขาจะได้เงินก้อนเนี่ยแล้วถ้าหนูจะมีจังหวะขอจะได้ไหมคะเร็วๆนี้
ได้ ได้เอาเลยได้เลย
เร็วๆนี้นะคะ
ใช่ใช่กลางปีกลางปี
ไม่ใช่กลางปีสิคะเร็วๆเนี่ยไม่เกินเดือนมีนาเนี่ยพอจะได้
ขอไปก่อนเถอะแล้วอาจจะมีอะไรก็แต่ว่าถึงกลางปีได้แน่นะ
อ๋อเหรอคะ
จ้าจ้า
อ๋อแล้วการงานก็
สบายไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว
ไม่มีปัญหา ศัตรูไม่มี
ศัตรูมีแต่ทำอะไรไม่ได้
อ๋อแล้วเพื่อนฝูงล่ะคะอาจารย์ดวงเราตอนนี้
สนุกนะพระสหัสชาสหัสชาดีเป็นคนชักนำเงินมาให้ด้วย
มีเพื่อนฝูงเป็นคู่คิดคู่เดินไหมคะถ้าตอนนี้เหมือนเราอยู่คนเดียว
ดีใช้ได้เลย ได้เลย
เมื่อไหร่ล่ะคะจะเข้ามา
มันอยู่ที่จังหวะนะ
ก็เมื่อไหร่นะคะอาจารย์
คุณไปออกงานบ้างสิอย่าอยู่กับที่
มันเยอะมันเพื่อนในออฟฟิศเรานะคะ
มัน ออฟฟิศมันอยู่กับที่ไปไหนอ๋อมันมีเล็งไว้แล้วเหรอ
ค่ะ
กรรมะกรรมะก็โอเคนะเพราะมันจะพบวินาศลับๆไม่เปิดเผย เขาก็ชอบคุณอยู่นี่นะ
ใครล่ะคะ
ใครเหรอครับผมจะไปรู้ไหมเนี่ย
อืม
<laughs> มันมีนะมันมีอยู่นะเอา
แล้วเรื่องเงินล่ะคะ
ฮะ
การเงิน
เรื่องเงินการเงิน
การเงินยังไม่ค่อยดีหนักๆยังหนักๆอยู่นะ
อ๋อเหรอคะ
ครับ
อืม
แต่กลางปีแล้วน่าจะดีนะ
ค่ะ
ร้อยรับพฤหัสยกก่อนนะ
แล้วหนูต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็ตั้งทำใจสบายสบายคอยรับอย่างเดียว
อ๋อ
เราจะไปอะไรกันนักหนา
บางทีหนูอยู่บ้านนะบ้านเลขที่51/468เนี่ยอาจารย์ว่าดีไหมคะ
51
1/468
18 68
บางครั้งก็เย็นบางครั้งก็ร้อน
หันที่ไหนอ่ะ
51/468เพชรเกษมค่ะ
24ได้6ค่ะ
ดีใช้ได้บ้านนี้อาจจะรสนิยมสูงหน่อยนะ
เหรอคะ
ชอบใช้อะไรของดีๆนะ
อ๋อเอาแล้วอย่างนี้เวลาไหว้เราก็ต้องซื้อของไหว้ดีๆสิคะ
ถูกต้องนะมันถูกสเปคอยู่แล้ว <laughs>
อ๋อแล้วอาจารย์มีอะไรแนะนำหนูบ้างไหมคะเพื่อที่ว่าจะดีขึ้น
มันก็ถูกที่เรานะต้องมีสติหน่อยทำอะไรก็อย่าเพิ่งไปอู้วามอย่าไปโลภนะ ทุกอย่างให้มัน
อ๋อ
กลั่นกรองหน่อยอ่ะ
อ๋อใช้สติว่างั้นเถอะ
เดี๋ยวว่า สมัยนี้มันหลอกกันเยอะนะ เราทำอะไรก็ยังต้องรู้จักพอดีพอดีอะนะ
อ๋อ แล้วหนูใช้รถหนูขับรถขับลานี่มีอุบัติเหตุไหมคะดวง
ไม่มีไม่เป็นไรไม่เป็นไรดวงพิเศษอยู่แล้วไม่เป็นไร
เหรอคะ
ดวงนี้แคล้วคลาดอยู่แล้วนะไม่เป็นไร
อ๋อ
นะ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะอาจารย์ทั้งสองค่ะ
อาจารย์โชคดีอ่ะปีใหม่ชิงเทียอยู่อีนะดีจ้ะ
ค่ะค่ะ ขอให้แข็งแรงนะคะอาจารย์ทั้งสอง
ครับผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เบรกสักครู่เนาะเดี๋ยวรับสายกันช่วงหน้าตอนนี้พักสักครู่ค่ะ